สวัสดีครับนักเรียน วันนี้มาพบกับคุณครูไพโรจน์ ผาสุวรรณอีกแล้วนะครับในรายวิชาเทคโนโลยี การออกแบบและเทคโนโลยีนะครับในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่3นะครับวันนี้เราจะเรียนรู้ในเรื่องของการสืบค้นรวบรวม และหาความสัมพันธ์ของข้อมูลนะครับในบทนี้นะครับยังมีอีกหลากหลายหัวข้อนะครับที่เราจะได้ศึกษากันนะครับเราค่อยๆดูกันไปนะครับ เอาละครับเริ่มต้นด้วยคำถามชวนคิดเด็กๆลองดูคำถามต่อไปนี้นะครับ เด็กๆเคยสืบค้นข้อมูลหรือรวบรวมข้อมูลหรือไม่ครับ เคยไหมลูกน่าจะเคยใช่ไหมครับนะแล้วในการสืบค้นข้อมูลนะครับเด็กๆสืบค้นจากแหล่งใดบ้างครับ ไปหามาจากไหนลูกจากอินเทอร์เน็ต ห้องสมุดนะครับสถานที่จริงโอ้อันนี้เจ๋งมากเลยนะหรือว่าไปสอบถามจากบุคคลโดยตรงโอ้โหแสดงว่าเป็นข้อมูลที่ทำไมครับมีผู้เชี่ยวชาญอยู่ในพื้นที่ของเรานะครับ แล้วแหล่งข้อมูลใดครับที่คิดว่าได้ข้อมูลที่รวดเร็วที่สุดครับแหล่งใดลูก จากอินเทอร์เน็ตใช่แล้วครับเพียงแต่หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาหรือถ้าเราอยู่ใกล้ผู้เชี่ยวชาญทำไมครับเราสามารถเดินไปสอบถามเขาได้โดยตรงเลยนะครับคราวนี้เรามาดูกันต่อนะครับแหล่งที่ใช้ในการสืบค้นข้อมูล มีอะไรบ้างครับที่เด็กๆพูดไปแล้วน่าจะยังไม่ครบนะลูกลองหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับมีอะไรบ้างมาดูกันนะครับ อย่างแรกก็คือสถานที่จริงนะครับอย่างเช่นเราต้องการเรียนรู้ในเรื่องของอะไรครับ การเลี้ยงสัตว์ใช่ไหมครับเราก็ทำไมครับไปยังสถานที่นั้นๆเลยนะครับเพื่อสำรวจข้อมูลหรือเก็บตัวอย่างข้อมูลนะครับมีที่ไหนอีกลูก ในเรื่องของบุคคลอันนี้คือทำไมครับเราสามารถ walk in หรือเดินไปหานะครับเพื่อที่จะสัมภาษณ์หรือว่าสอบถามได้เลยนะครับแต่ควรจะต้องทำไมลูกเตรียมคำถามไว้ด้วยนะครับไม่ใช่เดินไปเพียงปากกาแล้วก็กระดาษนะครับเตรียมคำถามไว้ด้วยนะว่าจะถามในประเด็นอะไรบ้างนะครับอันนี้คือต้องใช้วิธีการอะไรครับที่เราบอกว่ารอบๆตัวหมายถึงอะไรลูกหมายถึงการสังเกตใช่ไหมครับด้วยการใช้สัมผัสทั้ง5นะครับตาดูหูฟังนะครับแล้วทำไมครับบางครั้งก็ต้องมีการดมกลิ่นนะครับหรือบางครั้งก็ทำไมครับก็ต้องไปสัมผัสดูนะครับว่าเอ๊ะ พืชบางชนิดเวลาเราไปโดนแล้วทำไมครับเขามีปฏิกิริยาบางอย่างใช่ไหมครับเราก็ต้องใช้ผัสสะทั้ง5นะครับในการที่จะสังเกตนะครับสิ่งเหล่านั้นนะครับ ระบบอินเทอร์เน็ตโอ้อันนี้พวกเราคล่องกันอยู่แล้วใช่ไหมครับอยู่ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะครับหอสมุดห้องสมุดหรือหอจดหมายเหตุ อันนี้คุณครูไม่ค่อยพบเจอพวกเราในสถานที่เหล่านั้นเลยนะครับแสดงว่าเดี๋ยวนี้เราสืบค้นจากอินเทอร์เน็ตนะครับก็จะได้ข้อมูลส่วนใหญ่ใช่ไหมครับแต่บางส่วนยังคงต้องพึ่งพานะครับสถานที่เก็บข้อมูลเหล่านี้อยู่นะครับในเรื่องของพิพิธภัณฑ์นะครับบางครั้งเราสืบค้นจากอินเทอร์เน็ตเราไม่ได้เห็นของจริงนะครับถ้าเราอยากเห็นของจริงนะครับอย่างเช่นเป็นอาวุธโบราณอันนี้ก็คือต้องไปที่ไหนลูกไปที่พิพิธภัณฑ์นะครับจะได้ดูของจริงด้วยนะครับว่าลักษณะหน้าตาเป็นอย่างไรสีสันนะครับแล้วก็อะไรครับเนื้อของโลหะที่เราเห็นคราวนี้จะได้เห็นด้วยตาของเราเองเลยนะครับชัดเจนเลยร้านหนังสือทั่วไปโอ้อันนี้ก็คือเป็นวิทยาการใหม่ๆนะครับหรือเรื่องราวใหม่ๆนะครับในร้านหนังสือเนี่ยก็จะมีสิ่งเหล่านี้อยู่ใช่ไหมครับเราไปเปิดดูก่อนนะครับเล่มไหนถูกใจใช่ไหมครับซื้อกลับมาอ่านต่อได้เลยนะครับในห้องปฏิบัติการอันนี้ต้องเกี่ยวข้องกับอะไรลูกเกี่ยวข้องกับการทดลองแน่เลยนะครับบางครั้งเรามีข้อสงสัยนะครับห้องทดลองของโรงเรียนเรานะครับก็พร้อมที่จะให้พวกเราทำไมครับคลายความสงสัยเหล่านั้นนะครับเข้าไปค้นคว้าเข้าไปทดลองลงมือทำด้วยตนเองแล้วจะพบกับคำตอบที่เราสงสัยอยู่นะครับ ในนิทรรศการนะครับอันนี้จะมีผลงานนะครับของทำไมครับผู้เชี่ยวชาญหรืออาจจะเป็นของเพื่อนๆเราเองนะครับมานำเสนอนะครับผลการลงมือปฏิบัติการของเขานะครับเราจะได้พบเห็นอะไรครับความก้าวหน้าและผลงานที่ดีๆจากสถานที่เหล่านี้นะครับ อุทยานนะครับหรืออะไรครับสถานที่การเรียนรู้ทางธรรมชาตินะครับอันนี้เราต้องไปสัมผัสด้วยตัวเราเองนะครับเพราะว่าถ้าดูจากคลิปวิดีโอบางครั้งเราไม่ได้รับรู้นะครับสิ่งที่เป็นธรรมชาติเหล่านั้นจริงๆนะครับเพราะนั้นต้องพาตัวเราเองไปนะครับเป็นยังไงบ้างครับเด็กๆคราวนี้นำมาสู่คำถามนะครับคุณครูมีคำถามก็คือ ถ้าเด็กๆต้องการรวบรวมนะครับข้อมูลเกี่ยวกับ การแต่งกายแต่เป็นการแต่งกายที่ทำไมครับตามประเพณีของชาวบ้านนะครับเด็กๆจะเลือกแหล่งเรียนรู้ ประเภทใดครับและเพราะเหตุใดครับการแต่งกายนะ เราควรจะไปหาจากไหนลูก จากไหนดีนะพึ่งพาอินเทอร์เน็ตอย่างเดียวได้ไหม แหล่งที่ดีที่สุดคือไปสอบถามจากชาวบ้านเลยนะครับที่เขามีวัฒนธรรมในเรื่องของการแต่งกายนะครับตามประเพณีต่างๆนะครับเราจะได้พบเห็น ชุดเสื้อผ้าต่างๆนะครับที่เขาทำไมลูกใช้งานจริงๆด้วยนะครับนะแล้วก็จะได้สอบถามด้วยนะครับว่าสิ่งเหล่านั้นที่เขาถักทอขึ้นมานะครับมีประวัติความเป็นมาอย่างไรนะครับมีวิวัฒนาการอย่างไรบางครั้งเราจะได้เห็นชุดต่างๆนะครับที่เขาเก็บสะสมไว้ด้วยนะครับอันนี้น่าเชื่อถือที่สุดเลยนะครับ อีกสักหนึ่งคำถามนะลูกถ้าเราต้องการเรียนรู้เกี่ยวกับอาวุธโบราณนะครับ แล้วต้องการเห็นของจริงด้วยนะครับควรจะไปศึกษาจากแหล่งการเรียนรู้ใดครับเพราะเหตุใดลูกเอ๊ะเหมือนเราจะได้พูดคุยประเด็นนี้ไปแล้วใช่ไหมยังจำได้ไหม ไปที่ไหนครับ ไปที่พิพิธภัณฑ์นะครับเพราะสถานที่เหล่านั้นทำไมครับจัดเก็บของจริงไว้นะครับเตรียมพร้อมให้พวกเราทำไมลูกไปศึกษาเรียนรู้นะครับพร้อมกับมีเจ้าหน้าที่นะครับที่มีความเชี่ยวชาญนะครับเขาสามารถอธิบายให้ความรู้เราเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับอาวุธเหล่านั้นได้ด้วยนะครับ แล้วคราวนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราต้องการสืบค้นจากอินเทอร์เน็ตนะครับเราคงคุ้นชินกับการเข้าไปทำไมลูกเปิด Search Engine นะครับหรือว่า Google Search ขึ้นมานะครับแล้วก็พร้อมที่จะศึกษานะครับในประเด็นต่างๆนะครับที่ได้รับมาอย่างเช่นทำการบ้านทำรายงานนะครับแต่ว่าการใช้ Google นั้นนอกจากจะพิมพ์คำค้นเข้าไปยังมีเทคนิคอย่างอื่นอีกไหมนะครับเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับการสืบค้นโดยใช้ Google นะครับปกติแล้วคำค้นนะครับเราไม่ต้องพิมพ์คำว่า and หรือและนะครับเพราะว่าอะไรครับเขารู้โดยอัตโนมัตินะครับเราเพียงแต่พิมพ์คำค้นที่เราต้องการถ้ามี2คำก็พิมพ์คำแรกเว้นวรรคแล้วก็ต่อด้วยคำที่2นะครับหรือทำไมครับ ถ้ากรณีที่ต้องการ ทั้ง2คำนะครับหรือคำใดคำหนึ่งนะครับก็ให้พิมพ์คำว่า or or นะครับคั่นกลางไว้นะครับเขาจะทราบได้ทันทีว่า or เราต้องการใช้คำค้นไหนครับไม่ด้านหน้าก็ด้านหลังใช่ไหมครับ มาดูกันต่อนะครับคราวนี้ ถ้าเป็นคำที่ในประโยคภาษาอังกฤษที่เราพบบ่อยๆเราไม่จำเป็นที่จะต้องทำไมลูกพิมพ์ลงไปนะครับเพราะอะไรครับยังไง Google ก็ตัดคำเหล่านั้นออกจากคำค้นอยู่ดีนะครับคราวนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการเฉพาะเจาะจงเลยนะครับอย่างเช่นในเรื่องของอะไรครับชนิดของไฟล์นะครับหรือชนิดของเว็บไซต์เราอาจจะเลือกไปที่อะไรครับ Advanced Search นะครับอันนี้จะมีตัวเลือกต่างๆนะครับให้เราเลือกอย่างเฉพาะเจาะจงเลยนะครับ เรามาดูกันต่อนะถ้าเกิดเป็นลักษณะของคำพ้องรูปนะครับเราอาจจะทำไมครับพิมพ์คำเหล่านั้นลงไปนะครับแล้วเดี๋ยว Google จะช่วยค้นหานะครับคำเหล่านั้นให้นะคราวนี้ เด็กๆลองพิมพ์คำค้นคำว่าอะไรเนี่ย รู้จักไหมครับคนนี้คือใคร อีลอน มัสก์ SpaceX เกี่ยวข้องอะไรกันครับ เขาเป็น CEO ใช่ไหมครับบริษัท SpaceX นี่เป็นบริษัทเกี่ยวกับอะไรครับ ส่งดาวเทียมใช่ไหมครับขึ้นสู่อวกาศนะครับสองคำนี้เกี่ยวข้องกันอยู่นะครับอีลอน มัสก์ก็คือเป็นชื่อของบุคคลนะครับส่วน SpaceX เป็นชื่อของบริษัทนะครับเรามาดูซิว่าถ้าเราค้นคำนี้ เราจะพบข้อมูลที่เกี่ยวข้องนะครับอย่างไรบ้างนะครับเด็กๆลองพิมพ์เข้าในโทรศัพท์มือถือก็ได้นะครับหรือในคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับเปิด Google ขึ้นมานะครับแล้วพิมพ์ลงไปเลยนะครับดูซิว่า คำค้นที่ปรากฏขึ้นมานั้นคล้ายๆกันหรือไม่นะครับลองดูนะของครูจะขึ้นแบบนี้นะลูก โอ้อันนี้เป็นอะไรครับขึ้นมาเป็นเว็บไซต์ก่อนนะครับแถมด้านขวามือนะครับมีหน้าตานะครับของ ชื่อ CEO ของบริษัทที่เราสืบค้นนะครับปรากฏขึ้นมาให้ด้วยนะครับแล้วก็มีลิงก์ต่างๆนะครับที่เชื่อมโยงนะครับกับคำค้นของเรานะครับ เอาละครับคราวนี้เราลองมาคำค้นถัดไปนะครับถ้าคุณครูต้องการ สร้างโมเดลขึ้นมานะครับโมเดลก็คือเป็นอะไรครับโมเดลจากเครื่องพิมพ์3มิตินะครับหรือว่า 3D printer นะครับ อยากจะค้นหาคำเหล่านี้นะครับต้องพิมพ์คำอะไรลงไปดีนะครับถ้าคุณครูพิมพ์คำว่า 3D printer or เส้นพลาสติกความหมายน่าจะเป็นอะไรครับ เป็นข้อมูลเกี่ยวกับ 3D printer หรืออะไรครับหรือเส้นพลาสติกนะครับที่เรานำมาฉีดขึ้นรูปโมเดลนั่นเองนะครับเป็นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกันนะครับแล้วถ้าเกิดว่าพิมพ์คำนี้ลงไปแล้วกด enter จะเกิดอะไรขึ้นลูก ก็จะเป็นข้อมูลนะครับที่เกี่ยวข้องกับทั้ง2สิ่งนะครับในรูปจะเห็นว่าคำค้นส่วนใหญ่นะครับเขาจะมุ่งไปสู่ที่เส้นพลาสติกนะครับที่เรานำมาขึ้นรูปโมเดลนะครับมีหลากหลายสีหลากหลายชนิดนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยการใช้งานโมเดลนะครับก็จะมีวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกันนะครับเราอาจจะเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับจากอะไรครับจากผลที่ได้จากคำค้นเหล่านี้นะครับ เอาละครับเราลองมาสืบค้นกันต่อนะครับคราวนี้ถ้าเกิดว่าคำค้นของเรานั้นเป็นลักษณะของประโยค เราจะทำยังไงดีเพราะว่าอะไรครับ Google นั้น ไม่มี อะไรครับไม่มีคำว่า and ไม่มีคำว่า or นะครับในประโยคใช่ไหมครับเพราะนั้นถ้าเราจะบอกว่าให้ค้นทั้งประโยคเลย ทำยังไงครับก็ใช้เครื่องหมายคำพูดนะครับนะเริ่มต้นด้วยเครื่องหมายคำพูดตามด้วยวลีหรือประโยคของเรานะครับแล้วก็ปิดด้วยเครื่องหมายคำพูดนะครับเขาก็จะทำไมครับสืบค้นทั้งประโยคเลยนะครับไม่ได้เป็นคำๆแล้วนะ และคราวนี้ครับถ้าเกิดว่าเราต้องการ สืบค้นข้อมูลที่ เป็นภาษาต่างๆทำยังไงดีครับสืบค้นเสร็จแล้วเป็นภาษาฝรั่งเศสเราไม่ได้เก่งภาษาฝรั่งเศสด้วยนะทำยังไงดีก็ทำไมครับกำหนดให้เขาแปลนะครับแปลข้อมูลจากเว็บไซต์นั้นๆให้เป็นภาษาที่เราต้องการได้ด้วยนะครับอันนี้ก็คือเป็นความพิเศษนะครับแล้วหลังจากที่ทำไมครับสืบค้นเสร็จแล้วนะครับบางครั้งก็จะได้อะไรครับเว็บไซต์ที่มีข้อมูลคล้ายคลึงกันนะครับเราก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้นะครับว่าข้อมูลเหล่านั้นตรงกับที่เราต้องการหรือเปล่า นะครับ มาดูกันต่ออีกนิดนึงนะครับคราวนี้ ถ้าเกิดว่าเราต้องการระบุเจาะจงไปเลยว่าสืบค้นเฉพาะในเว็บไซต์ที่เราต้องการนะครับเราก็สามารถทำไมครับระบุได้นะครับโดยเติมคำว่าลิงก์แล้วก็ตามด้วยอะไรครับเครื่องหมายโคลอนแล้วก็ตามด้วยชื่อเว็บไซต์หรือลิงก์นะครับที่เราต้องการเจาะจงลงไปเลยนะครับ ลองมาดูกันต่อนะลูกโอ้เทคนิคในการใช้ Google Search นี่มีเยอะทีเดียวนะครับคราวนี้เมื่อกี้ระบุเป็นลิงก์ใช่ไหมครับคราวนี้ระบุเป็นเว็บไซต์เลยนะครับก็ไม่ต่างกันเลยนะครับ พิมพ์อะไรครับคำว่า site แล้วก็ตามด้วยโคลอนนะครับแล้วก็ตามด้วย URL นะครับหรือเว็บไซต์ที่เราต้องการจะเจาะจงนะครับว่าค้นหาเฉพาะในไซต์นี้เท่านั้นนะอย่าไปค้นหาภายนอกนะครับคราวนี้นะครับ เราต้องการค้นหาแบบเร่งด่วน เกิดอะไรขึ้นครับ จะมีคำว่า I'm feeling lucky หมายความว่าอะไรครับ เป็นข้อมูลที่น่าจะเจาะจง ตรงกับคำค้นของเรามากที่สุดเลยนะครับ อันนี้ก็คือเราคลิกไปน่าจะได้ข้อมูลที่ทำไมลูก ตรงตามที่เราต้องการนะครับ มาดูกันต่อนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดเราต้องการค้นหาในเรื่องของการเดินทาง เราก็ต้องสืบค้นในเรื่องของอะไรครับ ในเรื่องของแผนที่ใช่ไหมลูก ก็ต้องเจาะจงลงไปนิดนึงนะครับว่าเราต้องการค้นข้อมูลที่เป็นลักษณะของแผนที่นะครับ คราวนี้ Safe Search คืออะไรครับ จะทำการกรองข้อมูลที่จะไปครับไม่เหมาะไม่ควรออกไปนะครับ เราสามารถตั้งค่าได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเด็กๆใช้คอมพิวเตอร์นะครับ หรือโทรศัพท์มือถือนั้นร่วมกับน้องๆตัวเล็กๆ บางครั้งนะครับคำค้นบางคำเวลาคลิกเข้าไปแล้ว อาจจะเจอคำค้นที่ไม่เหมาะสม เราสามารถตั้งค่านี้ได้นะครับ เพื่อความปลอดภัยของน้องๆของเรานั่นเองนะครับ คราวนี้ลองมาดูซิว่าถ้าเราพิมพ์คำค้นนี้ลงไปแล้ว จะได้ข้อมูลอะไรกลับมาครับคำว่าระบบน้ำบวกด้วยสปริงเกอร์นะครับ บวกด้วยอุปกรณ์ ก็คือต้องทำไมครับ ต้องมีทั้ง 3 สิ่งนี้นะครับ ในข้อมูลที่เราสืบค้นอยู่นะครับ ลองดูซิได้เป็นข้อมูลอะไรครับ เป็นในเรื่องของหลักการเดินระบบน้ำเพื่อการเกษตรใช่ไหมครับ เพราะว่าสปริงเกอร์นะครับ ระบบน้ำเกี่ยวกับอุปกรณ์เนี่ยก็เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการรดน้ำต้นไม้นั่นเองนะครับ ก็จะเกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านี้นะครับ เขาก็จะสืบค้นมาให้นะครับ คราวนี้ ถ้าคุณครูพิมพ์คำว่า Apple แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายลบและคำว่า fruit Apple ก็คือผลไม้ใช่ไหมครับ ก็คือผล Apple นั่นเองนะครับ เอ๊ะ แต่ตามด้วยเครื่องหมายลบ แล้วก็คำว่า fruit fruit ก็คือผลไม้ใช่ไหม แต่มีลบอยู่ข้างหน้า ความหมายคืออะไรครับ ใครตอบได้ไหม ความหมายคือ ต้องการค้นหาคำว่า Apple แต่เป็น Apple ที่ไม่ใช่ผลไม้ อ้าว Apple ที่ไม่ใช่ผลไม้ อย่างเช่นอะไรครับ โทรศัพท์มือถือของเรา บริษัทผู้ผลิตรายใหญ่ก็คือบริษัท Apple ใช่ไหมครับ ซึ่งเขามีผลิตภัณฑ์หลากหลายนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการเจาะจงว่าต้องการสืบค้นข้อมูลของบริษัท Apple เราก็สามารถพิมพ์คำนี้ลงไปได้นะครับ แต่ถ้าเราพิมพ์คำว่า Apple เฉยๆสิ่งที่เราจะพบก็คือผลไม้ที่เป็น Apple ปรากฏขึ้นมาเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็จะทำไมครับ ไม่ตรงกับที่เราต้องการนะครับนะอันนี้ก็คือเป็นชื่อของบริษัทนะครับ แล้วเขารู้เลยว่าเราสืบค้นจากประเทศไทย รายการแรกก็จึงเป็นอะไรครับ เป็นบริษัท Apple ประเทศไทยนะครับ เอาละครับ คราวนี้คุณครูมีคำถามนะครับ ให้พวกเราท้าทายกันนิดนึงนะครับ คุณครูต้องการค้นหาเกี่ยวกับผลไม้ ยกเว้นกล้วย ต้องใช้เทคนิคการสืบค้นแบบไหนครับ คล้ายๆกับการสืบค้นบริษัทเมื่อสักครู่นี้เลย ทำยังไงดีนะคำแรกต้องเป็นคำว่าอะไรครับ ดูในโจทย์ดีๆนะ คำแรกเกี่ยวข้องกับผลไม้เพราะฉะนั้นต้องขึ้นต้นด้วยคำว่า fruit หรือว่า banana ครับต้องเป็น fruit ใช่ไหมครับโอ้มี3ข้อเนี่ย ข้อไหนดีครับข้อไหนเป็นคำตอบที่ถูกแต่ไม่ต้องการกล้วยไม่ต้องการก็คือขึ้นต้นด้วยเครื่องหมายลบ โอ้ยมีข้อ1กับข้อ3ข้อไหนถูกครับข้อที่3ครับเพราะว่าต้องมีเว้นวรรคด้วยนะครับต้องกด space bar ก่อนนะครับจึงจะได้คำค้นที่ตรงกับความต้องการของเรานะครับเอาละครับนักเรียนเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ เวลาเราไปสืบค้นข้อมูลนะครับไม่ว่าจะจากแหล่งข้อมูลใดก็ตาม เราจะทำการบันทึกสิ่งที่เราสืบค้นได้นะครับ ลงในอุปกรณ์อะไรบ้างครับอุปกรณ์พื้นฐานเลยก็คือกระดาษแล้วก็สมุดใช่ไหมครับหรือว่าเครื่องเขียนเนาะนะครับเราเตรียมไว้ให้พร้อมนะครับแต่ กรณีที่เราไปสัมภาษณ์บุคคลล่ะครับเราจะจดทันไหมลูก จดสิ่งที่เขาพูดทันไหมหรือบางครั้งเขาชี้ไปยังสิ่งที่อยู่รอบข้างเราทำยังไงดีลูกเราก็ต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือในการช่วยใช่ไหมครับอย่างเช่นมีกล้องนะครับมีโทรศัพท์มือถือหรืออุปกรณ์บันทึกเสียงนะครับเพื่อทำไมครับจะได้บันทึกเสียงเก็บไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาทำการบ้านในภายหลังนะครับสิ่งต่างๆนะครับที่เราทำการบันทึกไว้เพื่อไม่ให้สูญหายนะครับเราก็มีช่องทางในการจัดเก็บไว้ใช่ไหมครับนั่นก็คือ Cloud นะครับจัดเก็บไว้ในอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็น Google Drive นะครับในเมลนะครับหรือใน LINE ก็ได้นะครับช่องทางใดๆก็ได้นะครับเวลากลับมาทำไมครับจะได้กลับมาถอดเทปหรือกลับมาจัดทำเป็นรายงานต่อไปนะครับคราวนี้เรามีโปรแกรมนะครับหรือแอปพลิเคชันนะครับในการที่จะช่วยในการจัดเก็บหรือบันทึกข้อมูลเหล่านั้นไหมครับ เด็กๆพอเคยใช้ไหมลูกมีใครเคยใช้ตัวไหนบ้างครับยกตัวอย่างให้หน่อย มีอะไรลูก โอ้อันนี้น่าจะเป็น เครื่องมือพื้นฐานเลยใช่ไหมครับก็คือใช้อะไรลูกใช้อินเทอร์เน็ตนะครับเวลาเราพบเว็บไซต์ที่เราต้องการเราทำยังไงครับ คลิกไปที่ bookmark นะครับก็คือจัดเก็บไว้ก่อนนะเดี๋ยวว่าเปิดดูในภายหลังได้ใช่ไหมครับมีอะไรอีกลูก ใช้เลยครับโอ้อันนี้ คุณครูไม่คุ้นเลยอะอะไรครับ Symbaloo คืออะไรลูกเป็นเว็บไซต์นะครับที่ช่วยจัดการลิงก์ต่างๆนะครับเพราะว่าสิ่งแรกที่เราทำก็คือเราผ่านนั้นลูกผ่านเบราว์เซอร์ใช่ไหมครับอย่างเช่นใน Chrome เวลา bookmark ไว้ก็จะ bookmark ใน Chrome นะครับใน Safari หรือว่าใน Microsoft Edge ใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็น Symbaloo คือทำไมลูกสามารถจัดการลิงก์เหล่านั้นได้นะครับไม่ว่าเราจะเปิดโดยเบราว์เซอร์ตัวไหนนะครับมีไหมครับเครื่องมือต่างๆอันนี้เป็นอะไรลูก Microsoft Office 365 ก็คือเป็น โปรแกรมที่ใช้ในการสร้างเอกสารสร้างรายงานนะครับหรือไฟล์นำเสนอนะครับซึ่งใช้งานได้ บนเบราว์เซอร์ออนไลน์เลยนะครับไม่ต้องติดตั้งลงในเครื่องใช่ไหมครับแล้วเดี๋ยวนี้ก็คือสามารถใช้งานได้ทั้งในคอมพิวเตอร์ในแท็บเล็ตหรือบนสมาร์ทโฟนนะครับใช้ได้หลากหลายอุปกรณ์ทีเดียวนะครับ โอ้กรณีถ้าใครเคยใช้ตัวนี้นะครับน่าสนใจทีเดียวนะครับนั่นก็คือเว็บไซต์ padlet.com นะครับเราสามารถทำไมครับทำเหมือนกับเป็นกระดาษโพสต์อิทนะครับไปแปะยังลิงก์ที่เราสร้างขึ้นนะครับไม่ว่าเราจะโน้ตเรื่องอะไรไว้นะครับเราก็สามารถแปะไว้เป็นเหมือนกระดาษเลยนะแปะไว้แล้วทำไมครับสามารถย้ายตำแหน่งต่างๆได้จัดเรียงตามความต้องการของเราเองนะครับคราวนี้นะครับกรณีที่เราต้องการเขียนแผนภูมินะครับหรือว่า mind mapping นะครับมีเครื่องมืออะไรบ้างนะครับเพราะว่าปกติแล้วเวลาเราสรุปนะครับความเชื่อมโยงของข้อมูลเนี่ยเราจะเขียนเป็นลักษณะของแผนภาพใช่ไหมลูก ถ้าเราเขียนในกระดาษก็ต้องทำไมครับเขียนไม่สวยก็ต้องลบใช่ไหมครับเขียนใหม่แต่บางคนมีเครื่องมือก็คือเป็น iPad แต่ก็ราคาแพงเนาะพวกเราคงไม่ได้มีทุกคนนะลูกนะครับคราวนี้มีเครื่องมืออย่างอื่นไหมที่จะช่วยจัดการในเรื่องเหล่านี้มีไหมลูกมีใช่ไหมคืออะไรครับ ตัวแรกคือ อะไรเนี่ย เป็นข้อมูลเกี่ยวกับอะไรครับการจัดเก็บข้อมูลซึ่งเวลาเราจัดเก็บข้อมูลเนี่ยความเชื่อมโยงของข้อมูลต่างๆก่อนที่เราจะนำมาวาดเป็นลักษณะของ mind map หรือแผนภาพความคิดนะครับความเชื่อมโยงของข้อมูลต่างๆนะครับจะมีการเชื่อมโยงกันอยู่ลักษณะแบบไหนครับบางครั้งก็จะเป็นเหมือนตัวแปรต้นใช่ไหมครับถ้ามีสิ่งนี้จะเกิดสิ่งนี้นะครับเราเรียกว่าเป็นข้อมูลที่เชื่อมโยงกันแบบอะไรครับแปรผันกันโดยตรงนะครับหรือทำไมครับถ้ามีสิ่งนี้1ชิ้นก็จะเกิดผลสิ่งนี้อีก1ชิ้นนะครับเราเรียกว่าเป็นความสัมพันธ์แบบ one to one นะครับแต่ถ้ามี1เหตุก่อให้เกิดผลหลายๆอย่างนะครับเราเรียกว่าเป็น one to many นะครับแต่บางครั้งเป็นลักษณะของข้อสรุปก็คือหากมีหลายๆปัจจัย ส่งผลให้เกิดผลลัพธ์เพียงผลลัพธ์เดียวเราเรียกว่าเป็น many to one นะครับเพราะนั้นเวลาเราเขียนลักษณะของแผนภาพในการเชื่อมโยงนะครับต้องดูความสัมพันธ์ของข้อมูลด้วยนะครับคราวนี้ มาดูในเรื่องของปัจจัยภายนอกบ้างนะครับปัจจัยภายนอกเนี่ยมีส่วนอย่างไรครับเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของข้อมูล อันนี้คือเรามองในเรื่องของอะไรครับผลกระทบแต่เป็นทางอ้อมนะครับลักษณะของผลกระทบทางอ้อมเนี่ยมีลักษณะที่คล้ายกันนะครับนั่นก็คือมีแบบ one to one one to many แล้วก็ many to one นะครับเพราะนั้นเวลาเรานำมาเขียนนะครับต้องดูเส้นในการเชื่อมโยงด้วยนะอะไรเป็นผลเนี่ยจะต้องอยู่อะไรครับต้นลูกศรใช่ไหมครับอะไรที่เป็นผลลัพธ์ต้องอยู่ที่ปลายลูกศรนะครับจะได้เห็นแล้วทำไมครับสามารถเข้าใจแผนภาพได้อย่างทันท่วงทีนะครับคราวนี้โปรแกรมหรือแอปพลิเคชันที่นำมาใช้มีอะไรบ้างครับเมื่อกี้คุณครูถามไปก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหมเด็กๆน่าจะได้คำตอบแล้วใช่ไหมลูกมาดูเลยครับตัวแรกก็คืออะไรเนี่ย Wise Mapping นะครับเอาไว้ทำอะไรครับ เอาไว้สำหรับเขียนเป็นแผนภูมินะครับแล้วก็แบ่งปันให้กับสมาชิกที่อยู่ในกลุ่มได้นะครับอันนี้เหมาะสำหรับการทำงานแบบเป็นกลุ่มเป็นทีมนะครับเพราะนั้นเวลาคุณครูมอบหมายงานให้พวกเรานะครับอย่างเช่นบอกว่าเด็กๆแบ่งกลุ่มนะแล้วก็สร้างแผนภาพขึ้นมานะครับใช้เครื่องมือตัวนี้ได้นะลูกมีอะไรอีกไหมครับ ใครใครใช้ตัวไหนอีก ตัวไหนลูก อันนี้เป็น www.draw.io นะครับ ชื่อก็บอกอยู่แล้วครับ เป็นเว็บไซต์ที่มีเครื่องมือเกี่ยวกับการวาดนั่นเอง แล้วข้อดีก็คือเขาเชื่อมโยงกับ Google Drive ด้วยนะครับ เพราะนั้นสิ่งที่เราสร้างขึ้นสามารถนำไปจัดเก็บใน Google Drive ได้นะครับ แล้ว Google Drive เราสามารถทำไมครับ แชร์หรือว่าแบ่งปันให้กับเพื่อนๆเราได้นะครับ แถมกำหนดสิทธิ์ให้เพื่อนๆนั้นเข้ามาดูหรือแก้ไขได้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นอะไรลูก Cacoo Cacoo คืออะไรครับ ไว้สำหรับวาดแผนผังนะครับ ข้อดีก็คือเขามีเรียกว่าเป็นรูปแบบนะครับ รูปแบบมาตรฐานที่เราหยิบยกนำมาใช้ได้เลย หรือเรารู้จักกันในนามของ template นะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามี template ก็ทำไมลูกง่ายเลยนะครับ เราต้องการผังที่เป็นลักษณะของ tree diagram แผนผังของรากต้นไม้นะครับ เราก็หยิบ template มาใช้ได้นะครับ มีเครื่องมือตัวอื่นอีกไหมหมดแล้วยังลูกที่พวกเราเคยใช้ ตัวนี้คืออะไรครับ Kumu Kumu นี่คือนำไว้สำหรับสร้างนะครับ แผนภาพที่มีลักษณะความสัมพันธ์กันอย่างอิสระนะครับ เพราะนั้นใครที่ถนัดตัวไหนนะครับ ก็สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในงานกลุ่มของเราได้นะลูกนะ อีกตัวหนึ่งนะครับที่น่าสนใจแต่อันนี้มีทั้งฟรีและเสียเงินนะครับ นั่นก็คือ Microsoft Visio นะครับ อันนี้มีทั้งเวอร์ชันที่จะไม่ลูกต้องติดตั้งลงในเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ และเวอร์ชันที่อยู่ใน Microsoft Office 365 นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ การที่ได้มาซึ่งข้อมูลนะครับ เรามีวิธีการสืบค้นจากแหล่งต่างๆนะครับ ทั้งในเรื่องของ Search Engine ทั้งในเรื่องของอะไรครับ แหล่งการเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นตัวบุคคลหรือเป็นสถานที่นะครับ แต่หลังจากที่เราสืบค้นข้อมูลเหล่านั้นแล้ว อย่าลืมหาวิธีการบันทึกที่เหมาะที่ควรนะครับ แล้วก็นำมาสร้างเป็นลักษณะของความสัมพันธ์ของข้อมูลนะครับ ที่เหมาะสมกับสิ่งที่เราได้เรียนรู้ไปนะครับ วันนี้คุณครูมีกิจกรรมนะครับ ให้พวกเราได้ลงมือทำเป็นกลุ่มหรือเป็นทีมเอาดูนะครับ มีเครื่องมือที่หลากหลายเลยนะครับ ให้พวกเราสืบค้นข้อมูลนะครับ ที่เกี่ยวกับปัญหาในโรงเรียนหรือในชุมชนของเราเองก็ได้นะครับ เลือกมาสักหนึ่งปัญหานะครับ แล้วทำการวิเคราะห์นะครับ สืบค้นข้อมูลแล้วมาเขียนความสัมพันธ์ของข้อมูลเหล่านั้นนะครับ โดยใช้แอปพลิเคชันหรือเครื่องมือเหล่านี้นะครับ แล้วแต่ละกลุ่มนะครับ ให้ออกมานำเสนอผลงานนะครับ ที่เราสร้างขึ้นนะครับ พร้อมกับให้เพื่อนๆนะครับ แสดงความคิดเห็นว่าผลงานเหล่านั้นมีความสมบูรณ์เพียงใดนะครับ อันไหนที่น่าสนใจก็สามารถชมเชยนะครับ หรือให้ข้อเสนอแนะเพื่อนๆได้นะครับ เพื่อที่จะปรับปรุงผลงานให้มีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับ เป็นยังไงบ้างครับเด็กๆ วันนี้เราได้เรียนรู้ในเรื่องของประเด็นการสืบค้นข้อมูลนะครับ แหล่งการเรียนรู้เครื่องมือ และวิธีการสร้างความสัมพันธ์ของข้อมูลนะครับ โดยใช้แอปพลิเคชันหรือเครื่องมือต่างๆนะครับ แล้วเวลาทำงานกลุ่มนะครับ เด็กๆอย่าลืมแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบด้วยนะครับนะ เข้าไปมีส่วนร่วมนะครับในการทำงานกันให้ด้วยนะ คราวนี้ หลังจากที่เด็กๆลงมือปฏิบัติมีประสบการณ์ดีอยู่แล้วนะครับเรามาประเมินคุณค่าของความรู้นะครับโดยนำเทคนิคต่างๆนะครับในการสืบค้นในการใช้โปรแกรมหรือว่าแอปพลิเคชันนะครับในการสร้างแผนภูมิความสัมพันธ์ของข้อมูล นำสิ่งเหล่านี้ไปส่งต่อให้ใครดีครับให้กับเพื่อนๆนะครับที่ยังไม่เคยใช้เครื่องมือเหล่านี้นะครับหรือกับผู้ปกครองก็ได้นะครับเพราะว่าสิ่งที่เราได้เรียนรู้เนี่ยสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตการทำงานหรือชีวิตจริงได้นะครับเพื่อจะได้ใช้สำหรับการแก้ปัญหาต่างๆในหัวข้อในบทนี้นะครับยังมีอีกหลายหัวข้อนะครับที่น่าสนใจนะครับแต่จะเป็นเรื่องอะไรนะครับมาติดตามในครั้งหน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ